แอคเคียมึงแอคเคียอะไร
เดิมพันไหมเดิมพันไหมเดิมพันไหม
อ่ะมึงแอคเคียอะไรไอ้สัตว์แอคเคียควยแอคเคียอะไรฮะเป็นยาวอ่ะ
เดิมพันป้าเดิมพันป้า เดิมพันไหมเดิมพันไหมลาวพวก SECRET กูให้มันได้ทุกตัวเลยไปเรียนมาปะ
เออเฮีย ไปไอสัตว์แอคหาแม่มึงเหรอ
โดนพี่กูตบอยู่เลยโดนพี่ไรก้ากูตบอยู่เลยควายพวกลาวไอ้เหี้ยเอาไหมล่ะเอากูปะเอากูปะตอบปะเท่าไหร่ว่ามาลงห้องเลยปะ
เฮียปัญญาอ่อนไอควาย
เอาปะ ไอ้เสี่ยวไอ้เหี้ยต่อยชนะกูไม่กี่หมัดไอ้ควายฟุกด้วยมั้งไอ้เหี้ยสภาพเมาส์กูยังเบิ้ลอยู่นะ
ตีหาแม่มึงอะเลื้อนไปถ่ายควายเสี่ยวเออ
ลาวตระกูลกากๆไอ้เหี้ยตระกูล โคตรเหลือนไอ้เหี้ยตระกูลโคตรลาวอ่ะกากทุกตัว
ควายเฮียขยะเฮียนี่ฟ้องทีเอสเพื่อนเนี่ยเข้าทีเอสฟ้องเพื่อนละมั้งเนี่ยไอ้เฮีย ไอ้เฮียขยะไอ้สัตว์ เฮียขยะ
มาต่อยดีเสี่ยวมาต่อยดีมา ที่มึงต่อยชนะกูไม่ใช่หรอไอ้ลาวมาดีมา
โอ้ยมึงกระจอกจังวะไอ้เฮียมึงฟอร์มเฮียอะไรวะพวกสวิตดอทโคตรกระจอกอะไอ้เฮียสกอร์ได้แค่5-2เนี่ยนะ เฮีย
อะไรสกอร์3-2เลยมึงเบื่ออะไร
5-2 3-2เฮียแล้วเปลี่ยนคนต่อยสองรอบสองรอบไปควายคนต่อยมาสองรอบแล้วไปเถอะไปเถอะไอ้เฮียต่อยโคตรควายเลยจริงมึงดูคลิปกูเออไม่เอาไปเถอะ
5-2เฮีย อันนี้ 5 win 200 เล่นป่ะ5 win 200 ต่อยป้าเสี่ยวมีตังเล่นป่ะมีตังเปล่ามีตังเปล่ามีตังเปล่า
เออไปเถอะไปเถอะไปเถอะแพ้แล้วมึงแพ้แล้วมึงแพ้แล้วไปเถอะไปเถอะ
มีตังป่ะมีตังป่ะลงห้องต่อยป้าต่อยป้าเสี่ยว
เออแพ้แล้วแพ้แล้ว
มาพี่มาลงห้องมาพี่ต่อยเดิมพัน
โคตรคนกาก
เออแพ้แพ้แล้วแพ้แล้วมึงแพ้แล้วเว้ยมึงแพ้แล้วเว้ยมึงแพ้แล้วมึงแพ้แล้วพวกมึงแพ้แล้ว
พี่ลงห้องมาพี่ห้าวินพี่ลงห้องพี่ลงห้อง
ไอ้ลาวต่อยชนะกู
ลงห้องพี่ลงห้องลงห้อง
win เดียวไอ้ควาย
เออ
ลงห้องพี่ลงห้องพี่
ก็ห้า win เป็นตัวต่อยสองรอบยังมึงแพ้กูอยู่เลย
พี่ลงห้องพี่ก็ลงห้องมาต่อยห้าวิน 200 พี่มามา
เออมึงรอดูคลิปกูเออ
ลงห้องมาพี่ห้าวินสองร้อยพี่
เออไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ไม่มีตังค์ใช่ไหมพี่ไม่มีตังค์หรอ
เออกูชนะแล้วกูชนะแล้ว
ไม่พี่ไม่มีตังค์หรือเปล่า
เออกูชนะแล้วกูชนะแล้ว 1,000 ป่ะ1,000ป่ะ10
ไม่พี่จนใช่ไหม
win กูลงห้องเลย10 win ได้เอ้ย1,000ได้เปล่า
ไม่พี่จนใช่เปล่า ไม่ต่อห้าวิน 200 ต่อยไหม
เออไม่ 1,000ได้เปล่า1,000ต่อยเลยกูไม่ได้ค่า
ต่อยไหมห้าวินสองร้อยต่อยไหม
ไม่1,000ได้ไหม
ต่อยไหมห้าวินสองร้อย
1,000ได้เปล่า1,000ได้ไหม
สองร้อยพี่มีตังค์หรอถ้ามีพี่ก็ลงห้องมาตอนเนี้ย
เออไปเถอะไปเถอะ เออไปเถอะไปเถอะ
เอาไหมเนี่ยพี่ไม่มีตังค์นะ
เออไปเถอะไปเถอะ
ไม่พี่มีตังค์หรือเปล่า
เออปุ๊บแขนไอ้เหี้ยไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
เอ้ยอะไรอ่ะลงห้องมาดิ ลงห้องมาพี่ลงห้องมา